มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลและหมอปลาทำเดือดร้อน หลังให้ใช้สถานที่ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่กำลังถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากสำหรับสาวรายหนึ่งที่ออกมาอัดคลิปตำหนิหมอปลา และเหล่า FC ของลุงพล ที่มาเยี่ยมเยือนให้กำลังใจทิ้งขยะเกลื่อน ทำให้เจ้าของสถานที่ต้องเดือดร้อน โดยเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 63 Facebook ที่ใช้ชื่อว่าภัทรนาถเชื้อคมตา ได้โพสต์คลิประบุว่าคนดังทำอะไรก็ได้หรอ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ที่บอกว่าขยะไม่เก็บ เจ้าของคลิปบอกว่าสถานที่ก็ให้ใช้ฟรีๆ ฝากถึง FC ลุงพลแล้วก็หมอปลาด้วยครับ เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะสำหรับใครที่มา อยากให้รับผิดชอบเรื่องขยะและไม่ทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะคะ เห็นใจเจ้าของด้วยครับ รักษาความสะอาดด้วยครับ รู้ว่าทุกคนรักลุงพล เห็นใจลุง แต่ความเห็นใจของเราต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และนี่คือภาพแล้วก็คำพูดในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ